ไปเท่าไหร่คะ25 บาท อันนี้ฟรีค่ะธรรมชาติให้มาอยู่ในเตาเรา แล้วก็อันนี้ก็อยู่ข้างบ้านเราเพราะเราโคกหนองนาเรามีมะกรูด วิธีทำก็ง่ายๆนะคะ ไม่ต้องไปหาเป็นอะไรหมักมายุ่งยากนะคะ ที่บ้านหนูใช้ส่วนตัวหนูก็เอาขวดนี่แหละเหมือนเดิมนะคะ หนูก็ไปเอามะกรูดมา5 ลูก5 ลูกเนี่ยมันชั่งแล้วมันจะได้ประมาณ3 ขีด เอามะกรูดมา3 ขีด หั่นเล็กๆให้ใส่ลงไปในนี้ได้นะคะ แล้วก็ใช้น้ำตาล1 ขีด มันก็จะเป็น3 ต่อ 1 แล้วก็ใส่น้ำให้เต็ม แล้วก็หมักทิ้งไว้3 เดือน นี่กรณีที่แบบว่าเราไม่ได้ใช้อะไรเยอะนะคะ แต่ถ้าเราใช้เยอะเราก็หมักแบบใหญ่ๆก็ได้นะคะ ก็แค่นี้ค่ะเราก็จะกรองออกมา ได้เป็นน้ำ ถ้าเราเอาสูตรปลอดภัย 100% เอาตัวนี้1 ส่วนผสมกับน้ำ20 ลิตร ซักผ้าล้างจานถูบ้านอาบน้ำได้เลยค่ะ แต่ถ้าอุ้ยไม่ได้ไม่ได้ มันไม่ได้อ่ะมันติดฟองอ่ะนะคะ ติดฟองก็ให้เขาไปค่ะติดฟอง อันนี้นะคะประโยชน์คือ เกลือเนี่ยเป็นความเค็มที่บริสุทธิ์ที่สุดนะคะ ไม่มีสารกันบูด ไม่มีสารฟอกสีนะคะ เป็นความเค็มที่บริสุทธิ์ เป็นความเค็มที่ดีที่สุดนะคะ แล้วก็เราจะมาทดลองทำกันเนาะ ก็ลงทุนไปสรุปแล้วลงทุนไป 25 บาทนะ
ใช่
ประมาณ 30เอาเลยเนาะ
เรียกไป
น้ำตาลไงน้ำตาลทรายประมาณ
เรียกค่าน้ำตาล10 บาท
อ๋อค่ะได้นะ
มะกรูด
30ตีถ้า30 บาทนะค่ามะกรูด